สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามเช้านะครับเนาะ มื้อนี้จะพาไปชมไอ้บ่อที่ขี้หมูลงนะครับ บ่อบำบัดน้ำเสียเนาะครับ ก็บ่แม่นบ่อบำบัดหรอกครับ บ่อ หมายถึงว่าบ่อ จะเป็นน้ำในระบบเฮานี่จะไปลงบ่อ กับส่วนหนึ่งก็จะเป็นน้ำ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นขี้หมูนะครับเนาะ จะไปลงบ่อใด จะพาไปเบิ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับเนาะ ก็มาชมตอนก่อนจะไปเนาะครับ คือนี่ขี้หมูพวกนี้ แล้วก็เวลาน้ำล้างเฮาจะออกท้ายคอกนะครับเนาะ ออกท้ายคอกทุกคอกเลยนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้เนาะครับ ลงท้ายคอกก็จะมีช่องระบาย คือระบบน้ำเสียนะครับ จะไปลงที่อยู่จุดเดียวนะครับเนาะ นี่ ตัวนี้เป็นคอกแรกนะครับ คอกแรกจะวางระบบบ่ทันได้ดีนะครับเนาะ ก็บ่ทันได้ฮู้ รางน้ำก็จะเป็นรางดินนะครับ ก็บ่ได้กั้น แต่ว่าตรงนี้มาเทปูนใหม่เนาะครับ ก็มีแค่ปูน แต่ว่าบ่มีแนวกั้นเนาะครับเนาะ นี่ ก็จะไปนู่นพู้นครับ สุดพู้น ก็จะมีท่อระบายออก ท่อระบายออกจะเป็นท่อ 4 นิ้วเนาะครับเนาะ ก็เป็นแค่ท่อวางไว้ซื่อๆนะครับ บ่ได้วางเป็นถาวรแบบ บ่ได้เอาปูนติดปูนไว้นะครับ นี่ มันจะอยู่ท้ายคอกตัวนี้นะครับ นี่ น้ำตัวนี้มาก็จะมาลงท่อ 4 นิ้วนะครับ ออกบ่อไปพุ้นนะครับ นี่จะมารวมกันอยู่ตรงนี้ ส่วนตัวนั้นจะออกไปพุ้นนะครับ จะเป็นบ่อ เป็นหนองนะครับ เป็นหนองสา ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำคอกอนุ คอกกรงคลอดนะครับ จะมารวมกันอยู่ตรงนี้ นี่จะผ่านตรงนี้ไป จะมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ผ่านท่อตัวนี้ลงไปพุ้น แล้วก็ออกด้านนอกเนาะครับเนาะ นี่มาออกด้านนี้ ก็จะไปรวม ตัวนี้จะบ่แม่นรางปูนนะครับ จะเป็นรางดิน รางดินธรรมดา ก็บ่ได้เฮ็ดหยังมากมายนะครับ คือมันจะไปรวมกันอยู่จุดเดียวนะครับ แล้วก็คอกใหม่เนาะครับพี่น้อง ก็พามาชมคอกใหม่เนาะครับ คือคอกใหม่นี่จะ จะดีแหน่จักหน่อยนะครับ นี่ จะเป็นรุ่นใหม่ รุ่นใหม่ก็จะเป็นรางน้ำที่มาตรฐานแหน่จักหน่อยนะครับ แล้วก็มีรางน้ำมันจะออกมาไปพู้นนะครับ แล้วก็ไปลงที่เดียวคือเก่า นี่ครับ ก็จะออกท้ายคอกคือเก่านะครับ สังเกตเบิ่งก็จะมีช่องระบายเวลาเฮาอาบน้ำให้หมูหรือล้างคอกหมูนี่นะครับ ประมาณนี้ นี่คอกใหม่ทันเสร็จนะครับ นี่รางน้ำตัวนี้ ตรงมาแต่พุ้นนะครับ ตัวนี้จะดีขึ้นมาแหน่กว่ารุ่นเก่าแหน่จักหน่อย เพราะว่าคอกตัวนี้คอกเพิ่งเฮ็ดใหม่นะครับ วางระบบใหม่ แล้วรางน้ำมันก็จะดีกว่าตัวนั้นแหน่จักหน่อย มานี่ ตอนแรกว่าจะเอาอย่างนี้ ดินมันเละนะครับเนาะ ก็เอาท่อต่อออกไป ตัวนั้นก็เป็นรางดิน ลงไปพู้นแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบ่อ มาทางพี้นะครับ ก็จะออกมาด้านนอก เวลาขี้หมูหลายๆ ตรงนี้ก็จะคล้ายๆว่ามันหลายแฮง มันก็จะบ่ไหลนะครับ เฮาก็เอาพลั่วตักขึ้น ตักขึ้นขอบฝั่งนะครับ เพื่อที่ใส่ต้นยาง ลงมานี่นะครับ นี่ ลงมานี่ ลงมาพี้ครับ นี่ก็จะไปลงหนองนี่ สังเกตเบิ่งหนองนี่ก็จะเป็นป่านะครับ เพราะว่าขุดไปหลายปีแล้ว ก็มันจะมีผัก ผักบุ้ง ผักกระเฉดนะครับ แล้วก็มีต้นกล้วยต้นหยังแหน่ แต่มันบ่อจะบ่เลิกแฮงนะครับ นี่มาชมฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้มานี่ แล้วก็ลงมานี่นะครับ นี่ลงมานี่ ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นคลองน้ำลงมานี่นะครับ คลองน้ำลงมานี่ ก็นี่เขตขอบบ่อก็จะอยู่นี่ มันมีสองบ่อนะครับ บ่อบนก็มี นี่บ่อล่าง แต่ก่อนมีปลานะครับ แต่ว่ามันฮกแฮง มันบ่มีน้ำ น้ำคันมันจะขาดลงมาทางลุ่ม แล้วก็เป็นคันกั้นตรงนี้ แล้วก็รอบไปนี่ครับ รอบไปนี่ บ่อใหญ่ ค่อนข้างจะใหญ่เติบนะครับ ก็จะมี นี่ บ้านผมเอิ้นผักอีเลิศนะครับ ภาคกลางน่าจะเอิ้นใบชะพลูนะครับ นี่ก็จะเป็นป่าเลยนะครับ เป็นป่าเลย แล้วก็ตรงพุ้นก็จะเป็นผักบุ้ง แล้วก็ผักกระเฉดรวมกันนะครับ นี่ ป่าผัก ผักอีเลิศนะครับ หรือว่าใบชะพลู หลายนะครับ นี่เกิดเป็นสวนเลย นี่ขี้หมูมันก็จะลงมานี่นะครับพี่น้อง นี่มา ตัวนี้เป็นบ่อน้อย แต่ก่อนพ่อเพิ่นขุด กะว่าจะเลี้ยงปลานะครับ มันบ่เหมาะสม เพิ่นก็เลยบ่เฮ็ดนะครับ ก็ขุดไว้ซื่อ ตอนนี้ขี้หมูคอกใหม่มาลงนี่ นี่ครับ คอกใหม่มาลงนี่ บ่อน้อยๆ นี่ก็ยังบ่ทันได้เต็มนะครับ เพื่อสิเต็มก็พอดี อันนี้โดนเติบนะครับ เป็นปี 2 ปีน่าค่อยสิเต็มนี่ ก็เต็มแล้วมันก็จะไหลลงบ่อใหญ่นะครับ แล้วก็ถ้าบ่อใหญ่เต็มนี่ เลี้ยงมาเกือบ 10 ปี บ่เคยเต็มจักเทื่อเลยครับ ประมาณ 10 ปี 10 ปีอยู่ดอก ประมาณนั้น บ่เคยเต็มนะครับ นี่ก็จะเป็นป่าผัก แต่ว่าผักพวกนี้มีประโยชน์คือ ดูดซับกลิ่นได้ดีแฮงนะครับ สังเกตเบิ่งผักบุ้งก็หลาย บอนนี่ครับ บอนตัวนี้สามารถต้มให้หมูได้นะครับ บอนตัวนี้ ต้มให้หมูได้ มันก็จะมีผักกระเฉดฝั่งพุ้นนะครับ ผักกระเฉดอยู่ฝั่งพุ้น ผักบุ้งอยู่ฝั่งพี้ แล้วผักใบชะพลูอยู่ฝั่งพี้ ทางพุ้นจะเป็นต้นข่านะครับ นี่ ระบบน้ำเสียมันก็จะประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง แต่ต้องมีบ่อไว้เก็บน้ำเสียเนาะครับ แต่ว่าก็เก็บกลิ่นได้ดีพอสมควรนะครับ ขนาดหมูผมอยู่ประมาณ 60-70 ตัวก็กลิ่นก็บ่ค่อยรุนแรงสักเท่าใดนะครับ ก็บ่ได้ใส่อิหยังนะครับ เพียงแต่ก็ล้างคอกลงมา มาให้พืชผักเป็นตัวดักกลิ่นแค่นั้นเองนะครับ นี่รอบๆ ฟาร์มมันก็จะประมาณนี้เนาะครับ นี่ก็บ่หลายคอกเนาะครับ ก็มีสองคอก คอกขุนฝั่งนี้ ตัวนี้แยกออกมาเป็นขุน ขุนอย่างเดียวเนาะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีแพร่พันธุ์นำ แล้วก็มีขุนนำแหน่ โดยปกติแล้วต้องแยกออกจากกันเนาะครับ แยกออกจากกันมันจะดีกว่ากันนะครับ เพราะว่าหมูขุนนี่ คือเขาขี้หลายนะครับ คือมันหลายตัวก็คือก็ขี้หลาย แล้วก็มันก็เกิดแก๊สหลายเกินไป แยกไว้ดีที่สุดนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ตอนกลางเว็นก็มีแต่นอนอย่างเดียว ชุดอนุบาลใหญ่เติบแล้ว ยังบ่ทันได้ลงคอกเลยครับ มันก็จะมีประมาณนี้เนาะครับ ก็มีถังน้ำกินเนาะครับ ตัวนี้เป็นถังน้ำดื่มสำหรับหมู ถัง 1,000 ลิตรนี่ก็เติมมื้อละครั้งเนาะครับเนาะ หมูประมาณ 70 ตัว เติมมื้อละเทื่อ เอาอยู่อยู่ครับ ถ้าหมูหลายกว่านี้ก็น่าจะได้เติมสองเช้าแลงเนาะครับ แต่ว่าเติมตอนแลงเทื่อเดียวเอาอยู่อยู่ครับ พอดี พอดีหมดนะครับ 1,000 ลิตร วันละ 1,000 ลิตร ประมาณนี้เนาะครับ ระบบน้ำเสีย ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ